สวัสดีครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอการทดสอบการแก้แป้งลายหลังเต่า มาดู ฟัง ฝึกกับครัวหนูกะต๋องกันครับ เริ่มจากหนึ่งการผสมแป้งนะครับ เราจะเอาแป้งแก้ลายหลังเต่าที่เราผสมไว้เมื่อคลิปก่อนนะครับ มาทำการทดสอบโดยตักมาหนึ่งถ้วยตวงนะครับ และใช้แป้งที่มีปัญหาขึ้นลายหลังเต่าหนึ่งถ้วยตวงนะครับเราจะเอาแป้งสองตัวนี้นะครับมาผสมกันนะครับ โดยที่เราจะขยำรวมกันเลยครับ ขยำได้เลยครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ควรที่จะผสมให้เข้ากัน หากเราทำในปริมาณมากนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งในการทำขายได้เลยนะครับ แต่ในชุดนี้เราทำการทดลองให้ดูนะครับ เราก็จะใช้แค่กระบวยเดียวนะครับ เพื่อที่แป้งเราจะได้ไม่ต้องหยอดมากนะครับหากแป้งหนืดเกินไปนะครับ เราก็ควรจะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปเพื่อให้แป้งนั้นมีความเหลวที่พอดีนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำและแป้งแก้ลายหลังเต่า และแป้งที่เป็นปัญหาลายหลังเต่านั้นเข้ากันได้ดีนะครับ เราจะพักไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เพื่อให้แป้งนั้นได้เซตตัวเข้าหากันให้ดียิ่งขึ้นนะครับเมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการพักแป้งไว้ครับ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ สามถึงห้า นาทีแล้วนะครับ เราก็จะทำการตวงแป้งนะครับ เพื่อที่จะนำมาผสมหยอดทดสอบดูนะครับ เราก็ตักมาหนึ่งถ้วยตวงนะครับ เหมือนเดิมใช้สัดส่วนน้ำเชื่อม เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เหมือนเดิมครับ สัดส่วนผงฟูโซดา หนึ่งช้อนเศษหนึ่งส่วนสี่เหมือนเดิมครับ เมื่อตวงสัดส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการตีแป้งทันทีเลยครับ ให้เราสังเกตนะครับ หากแป้งเรานั้นมีฟองอากาศมาก แสดงว่าหัวเชื้อนั้นยังมีเยอะเกินไปอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เราลดสัดส่วนแป้งที่เป็นลายหลังเต่าลดลงนะครับ แล้วก็เอาแป้งแก้ลายหลังเต่าใส่เพิ่มมากขึ้นนะครับนะครับ ให้เราปรับตามลักษณะของแป้งเรานะครับ เมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราหยอดลงไป เพื่อทำการทดสอบนะครับ เมื่อสุกแล้วเราจะเห็นว่าโอ้โหแป้งฟูมากเลยนะครับ แป้งฟูมาก เดี๋ยวเรา แหวกแป้งดูนะครับเราจะเห็นว่าแป้งนั้นฟู ด้านหลังแป้งก็ มีรอยอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าอันเดิมนะครับ อันที่สองก็ยังฟูเหมือนเดิม ด้านหน้าแป้งก็ฟูด้านหลังแป้งก็ลายเริ่มลดลงนะครับอันนี้ถ้าเราหยอดต่อไปเรื่อยๆนะครับลาย ที่เป็นจุดด่างก็จะเริ่มหายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เบาไฟลงอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า ในการทำแป้งแก้ลายหลังเต่าแล้วนำมาทดสอบนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับจากภาพเราจะเห็นว่า เราจะได้แป้งที่เนื้อนุ่มแล้วก็หนามากยิ่งขึ้นนะครับ จากเนื้อแป้งนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยแป้งที่มีปัญหาลายหลังเต่านั้นจะดู แข็งๆนะครับแต่แป้งที่เราใส่แป้งแก้ลายหลังเต่าไปแล้วนั้น จะดูนุ่มกว่านะครับแล้วด้านหลังอาจจะมีรอยอยู่บ้างนะครับแต่ก็ดูดีกว่ากันเยอะนะครับสามารถทำขายได้นะครับ แบบนี้นะครับสามารถขายได้แผ่นที่สองก็เหมือนกันนะครับหน้าแป้งต่างกันชัดเจนเลยนะครับด้านหลังก็เริ่มเนียนขึ้นเห็นไหมครับ ด้านหลังเริ่มเนียนขึ้นแต่อันที่เป็นลายหลังเต่านั้นดูแล้วก็ไม่น่ารับประทานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว แสดงให้เห็นว่าแป้งแก้ลายหลังเต่าที่เรา ผสมไว้นั้นสามารถนำมาใช้งานได้จริงนะครับ หากใครที่ เป็นมือใหม่หัดทำนะครับก็สามารถที่จะเตรียมแล้วก็ทำแป้งไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการขายขนมถังทองแบบแป้งหมักเราจะไม่มีปัญหาถ้าหากเราเตรียมตัวให้พร้อมนะครับกับปัญหาที่จะเกิดภายภาคหน้าเนื่องจากว่าแป้งหมักนั้นเราต้องควบคุมเรื่องเวลาอุณหภูมิให้ได้นะครับหากอากาศเปลี่ยน นะครับเราก็ต้องปรับ ตามภูมิอากาศของเรานะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นมือใหม่อาจจะตกใจนะครับบางครั้งทำออกมาแล้วแป้งเปรี้ยวนะครับบางครั้งทำออกมาแป้งไม่ฟูนะครับใครที่มีความสนใจนะครับก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับของตัวเองได้นะครับ แบบนี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ